หรือว่าเองจะดูให้เรา มีคนเข้ามาดูบ้างยัง โอเค มีคนเข้ามาเดี๋ยวเราอ่านจากคอมเมนต์ตรงนี้ สวัสดีครับผม IZE USED CAR นะครับผม FC ครับ มาวันนี้วันที่ 31 วันฮาโลวีนนะครับผมก็วันนี้นะครับให้ผีมีแค่หน้าที่หลอกไปคนไม่หลอกกันนะครับ มาไลฟ์สดสิ้นเดือนกันสักนิดนะครับ อัปเดตสต็อกสินค้าพูดคุย แนวทางว่าเราจะมีรถอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมมาพูดคุยกันนะครับ ตอนนี้ไลฟ์อยู่หน้าร้านผมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินชมดูรถนะครับ ว่าตอนนี้เรามีรถอะไรกันบ้างนะครับผมรถที่เรามีตอนนี้ก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ คัดมาให้กับ FC นะครับรถปีใหม่ๆขึ้นนะครับ ที่เรานำมาขายให้มีบริการจัดไฟแนนซ์ที่เรานำมาอัปเดตให้นะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากคันแรกก่อนเลยดีกว่าครับ คันแรกนะครับผมที่อยากจะนำเสนอนะครับผมคันนี้คือรถครอบครัวอเนกประสงค์เป็นรถบ้านฝากขายนะครับผมขับเคลื่อน4ล้อสายแคมปิ้งสายเข้าป่าสายอเนกประสงค์รู้กันดีนะครับผมเป็นรถที่ราคาค่อนข้างแข็งและไม่ลงนะครับอยู่ราคาป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณแสนกว่าบาทยัน300,000กว่าบาทอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้วนะครับมาหลายปีแล้วนะครับจะราคากันอยู่ตรงนี้นะครับจะผ่านไปกี่คันรถไฟฟ้าจะเข้ามาเท่าไหร่แต่ไอ้รถรุ่นนี้มันอยู่ราคาตรงนี้มันมาถึงวันที่ทางของมันตันแล้วนะครับคันนี้ผมเปิดไว้ 123,000 บาทนะครับผม 123,000 บาทกับ Sport Rider เครื่อง 3.05L ขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับผมเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะฮะเป็นรถบ้านฝากขายสภาพโดยรวมนะครับผมขับขี่ใช้งานได้ดีแต่จะมีการเสื่อมโทรมตามกาลเวลาคือความสวยงามเท่านั้นเองเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างโอเคนะครับก็จะมีแค่ภายในเบาะมีการแตกลายงาตามการใช้งานสีสันภายนอกก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานแต่ทั่วไปถือว่าเนื้อตัวยังสะอาดสะอ้านนะครับก็จะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถือว่าสียังเงาฉ่ำทั้งคันนะครับสีประมาณ 70-80% ได้เลยนะครับมีแค่ถลอกตามกันชนเล็กๆน้อยๆนะครับสีตัวถังเนี่ยไม่บุบไม่ย้อยไม่เยิ้มเลยนะครับและพี่ๆดูเส้นสายของตัวถังนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับรถมีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์พี่ดูเส้นสายนะครับนี่นะฮะจากหน้าไปหลังนะครับ มันเดิมๆริ้วทุกอย่างตรงเป๊ะไม่มีเพเยอไม่มีกระเดิกกระเดกเลยนะครับผมนี่นะฮะใครที่หารถเอาไว้ใช้งานในครอบครัววิ่งทางไกลสบายๆอึดถึกทนแบบแบรนด์จากโตโยต้าลุยป่าลงห้วยลุยน้ำท่วมสบายๆนะครับอยากเอาไปเข้าป่าเข้าแคมป์เข้าสารพัดเข้านะครับผมมันตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะมันเป็นรถอเนกประสงค์และราคาผมบอกเลยพี่ใช้ไปอีก5ปีขายได้ก็แสนกว่าบาท ซากๆพี่เอาไปแยกขายก็หลัก 7-8 หมื่นบาทอยู่แล้วเพราะเกียร์อย่างเดียวที่เขาแยกขายกันก็หลายหมื่นบาทนะครับผมคันนี้นะฮะ วันนี้ผมมาไลฟ์ตอนเย็นสวัสดี14คนดูที่เข้ามาดูด้วยนะครับมีคำถามอะไรตรงไหนนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมมาอัปเดตสต็อกสินค้าของร้านเรานะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม <coughs> ฝั่งนี้รถรอทำความสะอาดรถรอทำการสปาครับคันนี้รอสปามาจะ2เดือนแล้วนะครับ รอทำการสปามาจะ2เดือนแล้ว Toyota Wish หรือ Toyota Yaris 1.0 ตัวนอกตัวญี่ปุ่นนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ทั้งคันนะครับถามว่าทำไมรอนานนะครับเพราะว่ามันมีคิว คันอื่นลัดคิวมันไปนะครับผมก็ คันนี้มันก็จะต้องรอจนกว่าเราจะว่างนะครับที่เราแรปไอ้ตรงนี้ไว้กันพวกใบไม้กันขี้นกนะครับหลังคามันจะได้ไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างนะครับผมแล้วก็ใครที่หายาริส5ประตูใช้งานนะครับคันนี้ปี 2011 นะครับจะรอสปาในวันจันทร์นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้คิวสปาคือคิวของออติสนะครับคันนี้จะรอสปาเก็บงานทุกอย่างหมดแล้วนะครับทั้งงานช่วงล่างงานโช้คแบบสีต้นนะครับงานส่งงานสีเก็บหมดแล้วนะครับเหลือแค่งานสปาเฉยๆนะครับผมเหลือแค่งานสปาเฉยๆนะครับส่วนคันนี้ก็อย่างที่บอกครับรถบ้านฝากขายนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับปี 2005 นะครับไม่เคยแก๊สมือเดียวป้ายแดงนะครับผม ปี 2005 ไม่เคยแก๊สมือเดียวป้ายแดง คันนี้อยู่ที่ 79,900 บาท 79,900 บาทถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับผมดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนไปกันทีไปกันได้หลายคนและเครื่อง 1.5 ถือว่าโคตรประหยัดน้ำมันเลยนะครับถือว่าโคตรประหยัดเลย 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรบางคนถามว่าพี่ครับใช้งานจริงไม่ถึงทำไมไม่เห็นบอกเหมือนบอกที่พี่บอกเลย 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรผมจะบอกว่าการกินน้ำมันการไม่กินน้ำมันขึ้นอยู่กับเท้าของคนเวลาขับเวลาเหยียบนะครับว่าคุณเหยียบเร่งขนาดไหนคุณผ่อนคันเร่งไม่ใช่คุณเหยียบที 3-4 พันรอบแล้วก็กระชากไปกระชากมาขึ้นอยู่กับพฤติการการขับแต่ถ้าคุณ stable เหยียบเท้าแบบอยู่ที่ 2,000 รอบยาวๆวิ่ง 80 100 ยาวๆคงที่อันนั้นอ่ะคือการกินน้ำมันมาจากคงที่นะครับ มันขึ้นอยู่กับพฤติการการขับด้วยนะครับและคันนี้นะครับเพิ่งลงเมื่อวานนะครับ Eco Car Sport Sedan นะครับผมกับ Nissan Almera มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับปี 2013 นะครับผมราคาเบาๆนะครับผม 128,000 บาท ได้รถดีๆนะครับเป็นแบบสปอร์ตซีดานไปใช้งานรถราคาถูกแค่ไหนเราก็ทำสปาครับผมถ้าเราแบบอย่างเงี้ยรถเราคัดมาขายเองแต่อย่างเงี้ยเป็นรถที่ฝากขายเราอาจจะไม่ได้ทำสปาให้เพราะว่าลูกค้าไม่กล้าเพิ่มทุนทำสปานะครับเพราะว่าทำสปาครั้งหนึ่งนะครับไปจ้างเขาทีหนึ่ง 5,000 ถึง 8,000 นะครับแต่ร้านเราคุมคอร์สได้แต่ขั้นต่ำเราก็โดนคันละประมาณ 4,500 นะครับถึงจะจ้างคนมาทำแต่เราก็โดนราคาละ 4,500 นะครับเพราะว่าคันหนึ่งทำหลายวันนะฮะ นี่นะฮะคันนี้พร้อมใช้งานเลยสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็มาดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ Vios นะครับผมตอนแรกเคยเป็นรถฝากขายแต่ตอนนี้เราเอาเข้าสังกัดแล้วเราเก็บงานให้หมดแล้วทั้งงานช่วงล่างนะครับงานภายในงานสีทำให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมคันนี้ติด LPG ใครที่ชอบ LPG 80 สตางค์ต่อลิตรหรือว่า80 สตางค์ต่อกิโลเมตรหรือ 1 บาทต่อกิโลเมตรนะครับผมอยากจะแนะนำคันนี้นะครับผม Vios เห็บหมา 2 มือในเล่มญาติกันเท่านั้นนะครับสวยงามพร้อมใช้งานเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่แค่ 139,000 บาทนะครับรถเก็บรายละเอียดให้ครบหมดแล้วนะฮะ เนี่ยฮะหลังคาเรากลัวขี้นกเราก็เลยเอาผ้ามาคลุมมันไว้นะครับสวยงามแน่นอนพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับผม รถที่บอกไปตอนนี้ที่บอกไปนะครับ ขายเป็นเงินสดนะครับ ขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ ยังไม่มีการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับรถตัวที่บอกไปนะครับผม ส่วนอเมร่าก็ขายเป็นเงินสดนะครับผม แล้วก็ มาคันนี้ครับผม เอาคันนี้ก่อนก็ได้ คันนี้ Honda City ปี 2014 จด 2015 มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไม่เคยติดแก๊ส รถสวยๆเลย คันนี้เป็นตัวท็อปสุด push start นะครับผม นี่นะฮะคันนี้เป็นตัวท็อปสุด push start คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม เราเปิดไว้ที่ 298,000 บาท ราคาในตลาดมีตั้งแต่ 200,000 ปลายยัน 300,000 ปลายนะครับ มีราคากว้างมากเลย บางเต็นท์ขายอยู่ 300,000 ปลาย แต่เราขาย 298 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเกินเครดิตของแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เกินราคาที่เราตั้งนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 300,000 กว่าบาทขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า นะครับ การจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมบอกก่อนนะครับ การจัดไฟแนนซ์คือบางคนถามว่าอยากจัดไฟแนนซ์ผมบอกเลยนะครับ เครดิตคุณต้องดี กรณีที่จะจัดไฟแนนซ์ร้านเราต้องมีมัดจำค่าจัดนะครับ10,000 บาทนะครับ มัดจำรถไว้ 10,000 บาทนะครับ ถ้าจัดไม่ผ่านไม่คืนนะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนที่รู้เองนะครับ ว่าเครดิตคุณดีไม่ดี คุณติดแบ็คลิสต์คุณติดอะไรหรือเปล่านะครับ เราจะมีการสกรีนให้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการจัดไฟแนนซ์ได้คุณจะต้องมีสลิปเงินเดือน มีฐานเงินเดือนที่ชัดเจน มีแหล่งที่มาที่ไปของเงินที่ชัดเจนนะครับผม แต่ถ้าคุณหมกเม็ดนะครับ เงิน 10,000 บาทนั้นเราไม่คืนนะครับ เพราะว่าการจะเรียกการจัดไฟแนนซ์ผมไม่ได้อยากได้ค่ามัดจำหรือค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายทุก ๆ อย่างนะครับ อย่าโกหกกันนะครับ ถ้าไม่พร้อมไม่ต้องจัดนะครับ เราไม่ได้อ้อนวอนนะครับ เพราะว่ามันมีคนที่พร้อมพร้อมเสมอนะครับ ใครที่เครดิตดีๆ ไว้มั่นใจนะครับ มัดจำไว้นะครับ รับรองจัดได้แน่นอนนะครับ น่าจะมีคนโทรมาซื้อรถนะครับ เดี๋ยวค่อยติดต่อกลับครับไม่เป็นไรครับผมนี่นะฮะแล้วก็มาอัปเดตคันนี้ต่อนะครับ อัปเดตคันนี้ต่อคันนี้เป็น ยาริส 1.2 Eco Car นะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ปี 2013 14 ประมาณนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ คันนี้ผมปรับราคาลงเหลือแค่ 239,000 บาท ไมล์แสนกว่าโลนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ครบหมดแล้วด้วย รถทุกคันนะครับ ที่ตั้งเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ครบหมดแล้ว พร้อมใช้งานแน่นอน คันนี้ก็ ยาริสนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างเหมือนกันนะครับ ปี 13 หรือ 14 เหมือนกัน คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ อยู่ที่ 259,000 บาท ยังมีประกันชั้นหนึ่งของวิริยะประกันภัยด้วยนะครับผมนี่นะฮะคันนี้เป็นสีอิฐหรือว่าสีส้มเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีชูโรงสีในโปสเตอร์การโฆษณาของเขาเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบรถแฮชแบ็ก5ประตู แบบยาริสแบบ 1.2 แบบนี้แนะนำคันนี้นะครับ ราคาอยู่แค่ 259,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกันนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเดือนละประมาณสัก6,000กว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ปี 2010 นะครับ Honda Toyota Yaris ปี 2010 นะครับ ปี 2010 เครื่อง 1.5 นะครับผมเป็นยาริสโฉมแรกนะครับ เป็นปี 2010 ราคาอยู่แค่ 169,000 บาทนะครับผม ตอนนี้เหลือแค่คันนี้ที่พร้อมขายแล้วก็มีสีบรอนซ์เงินนะครับ สีขาวที่ลงขายนั้นติดจองไปแล้วนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดตราดนะครับ ไม่เห็นรถนะครับ มัดจำมาให้เราส่งนะครับผมมัดจำมาให้เราส่งนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เห็นรถนะครับ เชื่อใจกันเพราะว่าตามกันมานานนะฮะ แล้วก็มาคันนี้นะครับ รถสวยๆราคาเบาๆนะครับอีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับผมปี 2012 นะครับ2มือในเล่มญาติกันยังมีประกันลูกค้าเพิ่งเก็บงานไป 70,000 กว่าบาทนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับลูกค้าเก็บงานไป 70,000 กว่าบาทเพราะว่าเข้าใจว่าการเก็บงานก่อนขายแล้วมันจะทำให้มีผลดีจะทำให้ได้ราคาดีเขาก็เลยเก็บงานให้นะครับคันนี้ push start ตัวท็อปสุด Navigator Mirage ปี 2012 ราคาล่าสุดที่ปรับลงมานะครับปรับแบบแทบจะเท่าทุนเลยผมจะเอาที่จอดนะครับ 129,000 บาท 129,000 บาทนะครับผมแล้วก็สวิฟนะครับรถ คู่ใจประจำเต็นท์นะครับผมยังไม่มีคนมาดูแม้แต่คนเดียวเลยนะครับเป็นรถที่คู่ใจนะครับมันน่าจะจอดมันรักผมมากเลยครับคันนี้ใครอยากเอามันไปดูแลนะครับผมให้ราคาพิเศษนะครับ 169,000 บาทนะครับขาดทุนนะครับ 169,000 บาทนี้ผมขาดทุนนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมปี 2010 เครื่อง 1.5 นะครับผมเข้าสู่ตลอดไมล์แค่แสนกว่าโลนะครับไมล์แค่แสนกว่าโลนะครับผม นี่นะครับก็ฝากกันไปด้วยนะครับใครที่สนใจพวกนี้นะครับแล้วก็มีคันข้างหน้านะครับ อีก2คันนะครับผมคันข้างหน้าอีก2คัน คันนี้ออติสนะครับผม 1.8 ตัว E ปี 2009 1.8 ตัว E ปี 2009 เก็บงานเก็บทุกอย่างให้ครบหมดแล้วเหมือนทั่วไปเลยนะครับลงขายไปแล้ว 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทนะครับคันนี้ถ้าจำไม่ผิด 08.09 นะครับ 08.09 นะครับน่าใช้งานนะครับน่าใช้งานนะครับคลิปรายละเอียดถอดซักถอดฟอกหรือคลิปตัวเต็มอยู่ในช่องอยู่แล้วนะฮะคลิปตัวเต็มอยู่ในช่องอยู่แล้วและคันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้าง CNG โรงงาน มือเดียวป้ายแดงออกห้าง CNG โรงงาน ขายในราคาเบาๆปรับราคาให้แล้วนะครับ ปรับแล้วเหลือแค่ 109,000 โคตรถูกนะครับในตลาดขายอยู่แสนกลางนะครับเราขายถูกๆไปเลยเพราะว่ามันไม่มีที่จอดลูกค้าเอามาฝากขายมือเดียวป้ายแดงนะครับ CNG โรงงานนะครับรถโดยรวมใช้งานได้ดีนะครับมีตำหนิแค่สีหลังคาแดดเลียบ้างแล้วก็ช่วงล่างนิดหน่อยนะฮะ แต่อย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับอย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ดีนะครับนี่นะฮะ คลิปตัวเต็มลงไปแล้วในช่องนะครับลองดูได้นะครับ100,000 กับ 9,000 บาทนะครับ100,000 กับ 9,000 บาท แล้วก็ ไปดู ตัวนี้ครับยาริสสีขาว ยาริสสีขาวนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วจะจัดส่งเดี๋ยวสไลด์จะมารับค่ำนี้ ส่งเกาะช้างจังหวัดตราดพรุ่งนี้เช้านะครับผมนี่นะครับเกาะช้างจังหวัดตราดพรุ่งนี้เช้านะครับผมอันนี้ลูกค้านะครับไม่เห็นรถนะครับถูกใจนะครับก็มาจำมาแต่ลูกค้าให้เราทำเบาะหนังให้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าจริงๆเบาะผ้ามันดีอยู่แล้วนะครับรถไม่ถึงแสนโลเลยนะครับรถไม่ถึงแสนโลเบาะผ้ามาดีอยู่แล้วแต่ลูกค้าอยากได้หนังนะครับลูกค้าอยากได้หนังลูกค้าจ่ายเงินเองเราก็จัดการทำให้นะครับ นี่นะฮะเราก็จัดการทำให้นะครับหนังดำอย่างดีทำหนังอย่างดีตัวนิ่มเลยนะฮะเนี่ยนะฮะหนังทั้งสีหนังทั้งทุกช่องนะครับหนังทุกอันแล้วก็พวกแผงประตูนะครับทำหมดเลยนะครับทำใหม่หมดเลยนะครับอันนี้ลูกค้าออกเงินเองนะฮะเพราะว่าอันเดิมมันเป็นผ้ามันก็ดีอยู่แล้วแต่ลูกค้าอยากได้หนังเราก็จัดให้นะครับอะไรเป็นความสบายใจของลูกค้าเราจัดให้หมดนะครับคันนี้เป็น ออติสนะครับออติสปี 2011 นะครับออติสปี 2011 ราคาผมจะตั้งไม่ถึง 200,000 นะครับแสนปลายๆนะครับ ปี 2011 เนี่ยดูนะฮะอันนี้เราถอดซักถอดฟอกนะครับผม อันนี้เราถอดซักถอดฟอกนะครับ นี่นะฮะ body ก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่เคยแก๊สนะครับผมก็จะถอดทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะถอดรื้อเหลือแต่โครงนะครับ พวกพลาสติกนะฮะถอดหมดนะครับ อันไหนมีปัญหาเรื่องถลอกปอกเปิกเขาก็จะจัดการทำสีทำอะไรให้ใหม่หมดเลยทุกอย่างนะฮะพวกยาแนวต่างๆ เดิมๆเลยนะครับ ลองดูนะฮะ ดูรถไม่เป็นผมแนะนำนะครับ ผมจะมีคลิปที่ถ่ายเป็น short ประมาณสัก2 นาทีนะเอาไปลงไว้ในช่องนะครับ เอาไว้ลงไว้ในช่อง พี่ลองเอาให้ช่างดูก็ได้นะครับ ว่ามันเดิมหรือเปล่านะฮะเพราะว่าพี่ เก่งให้ตายนะครับ ถ้าไม่มีใต้พรมพี่ก็ไม่มีตาทิพย์ที่จะดู แต่เราทำให้พี่ดูนะฮะ ลองดูนะฮะ นี่นะฮะรื้อให้หมดนะครับ พร้อมสปาให้ชุดใหญ่นะครับ แล้วก็พลาสติกต่างๆนะครับ พลาสติกต่างๆ ก็จะอันนี้นะครับ ก็จะล้างให้แบบนี้นะครับ พลาสติกต่างๆ ก็จะล้างให้แบบนี้นะครับ ผม แล้วก็เบาะต่างๆนะครับ ก็ไม่มีขาดนะครับ นี่นะครับ พวกเบาะต่างๆ ไอ้ที่ชำรุดเนี่ยเราจัดการทำให้ใหม่หมดแล้ว พี่เขาก็จะมาสปาให้แบบนี้นะครับ ผม นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ ใกล้เคียงกับรถป้ายแดงมากที่สุดนะครับ สภาพรถที่ร้าน ก่อนปล่อยนะครับ 80-90% ขึ้นนะครับ ผมทำไมขายไปไหน 10% น้องถามว่าหายมันต้องมีตำหนิครับเพราะรถการใช้งานมันก็ต้องมีตำหนิบ้างนะครับ ผมนี่นะฮะแต่มันก็ใกล้เคียงรถป้ายแดงมากที่สุดนะครับ เนี่ยพรมเนี่ย เราก็ถอดซักให้ บางท่านถามว่ารื้อขนาดนี้จะประกอบเหมือนเดิมไหมผมบอกเลยว่าดีกว่าเดิมแน่นอนอย่างที่ผมบอกนะครับพรมมันถูกใช้งานมาเป็น10 ปีนะฮะ แล้วมันจะมีพวกขี้ดินขี้ฝุ่นนะครับ ถ้ามันไม่เคยผ่านการซักเลยอ่ะ มันก็จะหมักหมมนะครับ เหมือนที่นอนที่เราไม่เคยได้เปลี่ยนเลยนะฮะ ใครก็นอนไม่ได้นะครับ หมาแมวมันยังเปลี่ยนที่นอนอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ลองดูนะฮะถ้าโลกสวยก็ใช้ต่อไปนะครับพี่แต่เราไม่เป็นไรครับ เรา service แบบนี้ให้การรื้อทำแบบนี้พี่ลองหาในช่องพวกใน TikTok ดูนะครับ ร้านอื่นๆอ่ะ ร้านอื่นๆที่ไม่ใช่ร้านขายรถนะครับ ร้านอื่นๆที่เขารับทำสปา ต้องมี เริ่มต้นเขาอ่ะ 4-5 พันต้องมีอยู่แล้วถอดซักถอดฟอกแบบเนี้ยแล้วของเราอ่ะไม่ใช่ถอดซักถอดฟอกเดียวเราทั้งถอดซักถอดฟอก แล้วก็พวกพลาสติกที่มีรอย เราจัดการทำสีทำการฟื้นฟูให้มันเหมือนใหม่ที่สุด เท่าที่จะใหม่ได้ให้ด้วยนะครับ ให้ด้วยนะฮะ ให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ให้มันใกล้เคียงของใหม่ที่สุดนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยลงทุนเป็นหมื่นแน่นอน แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของวันนี้นะครับ วันนี้เพิ่งเข้ามา ใครที่หารถผู้บริหารใช้งานรถครอบครัวนะครับ รถอดีตค่าตัวเกือบ4 ล้านบาท คันนี้นะครับ อดีตค่าตัวเกือบ4 ล้านบาท ปัจจุบันผมขายให้ในราคาเบาๆนะครับ ที่อื่นขายอยู่ 7-8 แสนเท่าไหร่เราไม่รู้นะครับ ลองสืบราคาได้ แต่ผมขายให้ในราคาแค่ 600,000 99,900 บาทเท่านั้นนะครับ กับเอาผาดนะครับ กับเอาผาด AH20 ปี 2009 ออปชั่นตัวเต็มสุดนะครับ ออปชั่นตัวเต็มสุดนะครับ นี่นะครับ คันนี้เป็นออปชั่นตัวเต็มสุด เท่าที่เอาผาดรุ่นนี้เคยมีมานะครับ มีคนโทรมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยนะฮะ เท่าที่เคยมีมานะครับ เท่าที่เอาผาดตัวนี้เคยมีมานะครับ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับ เป็นตัวรถนำเข้าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับผม พวงมาลัย multifunction ระบบ ไอตัวสัญญาณเขาเรียกอะไรสัญญาณเตือนรอบคัน กล้องหน้าเดิมจากโรงงาน กล้องข้างเดิมๆจากโรงงาน จอมี navigator เป็นของญี่ปุ่น มีทีวีอะไรครบเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วรถคันนี้เข้าสู่บริการตลอดด้วย แล้วเป็นแค่2มือในเล่มแบบญาติกัน เจ้าของแรกซื้อเงินสด ขายต่อให้ญาติเท่านั้นนะครับ พวกทีวีนะครับ ฝาท้ายคันนี้เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ฝาท้ายคันนี้เป็นไฟฟ้า เปิดให้ดู เนี่ย ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของเอาผาดรุ่นนี้ เท่ารุ่นนี้คือในปีนั้นน่ะ ตัวนี้คือตัวท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับ โคตรคุ้มโคตรถูกนะครับ พี่ดูลำโพงนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีรอบคันเลย ออปชั่นเยอะกว่าตัวที่ผมใช้งานอยู่อีกนะครับ ออปชั่นเยอะกว่าตัวที่ผมใช้งานอยู่อีกนะครับผม ออปชั่นเนี่ยจัดหนักจัดเต็ม แล้วพี่ดูสภาพคันนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างนะครับ ผมเพิ่งเอาเข้ามาวันนี้ ผมยังไม่ได้ล้าง พี่ลองดูนะครับ ผ้าหลังคาเนี่ยยังผมขออนุญาตใช้ คำของพี่ๆที่อยู่ภูเก็ตนะครับ ที่ผมชอบเขาเวลาเขาซื้อเอาผาดมาขายเขาจะบอกว่า ฟูฟูหลังคาฟูฟูไม่มีการผ่านการชงการฟอกการแต่งแต่อย่างใดยังฟูฟูตึงๆอยู่นะครับนี่ฮะยังฟูฟูตึงๆอยู่ไม่มีการผ่านการสปาใดๆทั้งสิ้นรถมาแบบนี้เลยยังไม่ได้ทำการสปาเบาะเดิมจากโรงงานอย่างนี้นะครับก็มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไป ดูรางเนี่ยเห็นไหมเวลาดูเอาผาดพี่เขาชอบบอกให้ดูรางรางก็ไม่มีฝุ่นเจ้าของรักษาโคตรดีไมล์วิ่งมาแค่200,000 กับ 8,000 โลถือว่าน้อยมากสำหรับรถปี 2009 ปกติเอาผ่านใช้งานเยอะอยู่แล้วนะครับแต่คันนี้ใช้งานโคตรน้อยเลยนะฮะแล้วก็มี outlet ชาร์จแบตต่างๆนะครับผมกุญแจรีโมท2ดอกนะครับผม ประตูสไลด์ทั้ง2บานเบาะตัวหน้าคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับออปชั่นแบบสูงสุดนะครับผมนี่นะฮะ เป็นแบบ7ที่นั่งนะครับผมกุญแจแบบปิดแบบประตูแบบนี้ได้เลย เนี่ยเห็นไหม ใครที่หารถครอบครัวใช้งานรถผู้บริหารใช้งานนะครับอดีตค่าตัวนะครับ เกือบ4ล้านบาทปัจจุบันเหลือแค่ 699,900 บาทบางคนบอกว่า 699,900 บาทซื้อรถใหม่ป้ายแดงได้เลยนะครับคุณก็ได้แค่อีโคคาร์แต่คุณอย่าลืมนะครับมันเทียบกันไม่ได้ 600,000 รถ 600,000 ก็รถกระป๋องนะครับแต่รถคันนี้รถระดับผู้บริหารเกือบ4ล้านบาทมันจะเอาไปเทียบอะไรคุณภาพมันก็ต่างกันนะครับเหมือนซื้อบ้านมือสองซื้อบ้านอดีตค่าตัวบ้านหลังนั้น เป็นหลัก10ล้านนะครับ เหมือนกันนะฮะนี่นะฮะปิดประตูก็ปิดอย่างนี้นะครับ นี่ มีกล้องรอบคันนะครับ กล้องแท้เดิมๆจากโรงงานนะฮะ นี่นะครับ กล้องถอยหลังนี่นะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดู กล้องเดิมๆนี่นะครับ จากโรงงานนะฮะ สวยงามนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ เรามาดูข้างหน้าด้วยครับ ข้างหน้าก็มีกล้องนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้องนะครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้องเดิมๆนะครับ ออปชั่นตัวท็อปสุดเท่าที่เอาผ่านตัวนี้เคยมีมาให้นะครับผม จ่ายเงินแค่ 699,900 บาท นี่พี่ได้รถระดับคุณภาพขนาดนี้ไประดับรถผู้บริหารสภาพดีๆแบบนี้ไปนะครับ ใครที่หารถยนต์ใช้งานมือสองนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกสินค้าเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆได้ดูว่าผมมีตัวตนจริง มีหน้าร้านจริงนะครับ แล้วก็มีการทำงานยังไงนะครับ ใครที่อยากจะไฟแนนซ์นะครับ ลองโทรมาปรึกษาเคสกันได้นะครับ แต่การจัดไฟแนนซ์ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าจริงๆนะครับ ถ้าบอกโกหกอะไรกันนะครับ เงินมัดจำผมไม่คืนนะครับ ผมไม่ได้อยากได้เงินมัดจำนะครับ เราคุยกันตั้งแต่ต้นนะครับ ถ้าไม่พร้อมไม่โอเค ไม่พอใจซื้อที่ไหนซื้อที่นั่นได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากคนที่จะเข้ามาที่ร้านด้วยนะครับ รบกวนโทรนัดนิดนึงนะครับ บางคนมาเดินเล่นมาถือวิสาสะร้านผมไม่ใช่ที่โชว์รูมรถหรือว่าที่ให้ที่คนมาเดินเล่นนะครับ ผมยินดีต้อนรับแต่เราบางครั้งไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนคอยต้อนรับที่จะมาเดินดุ่มๆสุ่มสี่สุ่มห้าผมแจ้งความทุกร้านเรากล้องวงจรปิดรอบร้านนะครับ ถ้าผมจับได้นะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับ ผมจับได้ผมฟ้องนะครับ ผมแจ้งความจริงๆนะครับ ข้อหาบุกรุกนะครับ แล้วก็ ส่วนคนที่จะต่อราคาเล็กๆน้อยๆนะครับ พี่ไปดูรถที่อื่นมาแล้วเขาเปิดไว้ 80,000แต่ผมเปิดไว้120,000แต่พี่จะมาให้ผมขายในราคา 80,000 เท่าเขาทำไมพี่ไม่ซื้อกับเขาเพราะรถเขาไม่ดีหรือยังไง ผมทำให้ไม่ได้นะครับ ซื้อรถซื้อที่คุณภาพนะครับ อย่าดูที่ราคา ถ้าพี่จะต่ออย่างนั้นไปไกลๆนะครับ ผมไม่ได้หยิ่งนะครับ ผมย้ำอีกครั้งว่าผมไม่ได้หยิ่ง แต่ผมขายให้คนที่มันเข้าใจว่าของซื้อของขายซื้อไป ผมขายผมรถผมก็ต้องมีกำไร ผมไปกดลูกค้ามาถูกๆ ผมก็ไม่ได้สินค้านะครับพี่ลองดูนะครับ แต่ถ้าอยากได้ถูก พี่ก็ไปเดินหาในตลาดหรือไปกดกับลูกค้าเอาเองนะครับ ลองดูนะครับ ผมอาชีพบริการพี่ขนาดนี้แล้ว ไม่พอใจเงินพี่ใหญ่มาก พี่ก็เก็บไว้ใช้เป็นคนใหญ่ไปนะครับ เงินคนอื่นเขาสอดคล้องกันไป ผมมีของดีๆให้เขาใช้ เขาเอาเงินให้ตอบแทนผมให้ค่าขนมผมก็โอเคแล้ว ยังไงก็ฝากร้านเล็กๆ ร้านขายรถยนต์มือสองของ IZE USED CAR ไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย รถดีๆผมหามาให้เสมอทั้งรถเล็กรถใหญ่เราจะมีบริการตลอดนะครับ เราอัปเกรดรถเรื่อยๆนะครับตั้งรถปีใหม่ขึ้น รถหลักหมื่นเราก็ยังไม่ทิ้งนะครับเพราะเราโตมาจากรถเก่าเราก็ยังมีมาบริการพี่ๆแซมๆกันไปนะครับรถครอบครัวแต่ต่อไปในอนาคต น่าจะมีรถกระบะมาให้พี่ๆด้วยนะครับ ส่วนใหญ่รถกระบะผมจะส่งต่างจังหวัดหมดนะครับ เดี๋ยวจะพยายามสต็อกทีละคันสองคันให้นะครับสำหรับรถกระบะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองร้าน IZE USED CAR การันตีขอบคุณครับ มีคำถามไหม